ครีม อยากจะให้พี่พูดจริงๆเหรอ เขาเด็ดกว่า แล้วก็แซ่บกว่า พี่อยากได้ตอนไหน เขาก็ให้ ไม่เหมือนครีม พี่ขออะไรก็ไม่เคยจะให้ พี่ทนไอ้ครีมมามากพอแล้วนะ
ถ้าพี่จะหลงมันสักขนาดเนี้ย งั้นก็ไปอยู่กับมันเลย เราเลิกกัน ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ออกไป
เออ ไม่ต้องไล่หรอกเดี๋ยวกูไปเอง ไปหาที่รัก